ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องจะมาเปิดจอง พระปิดตารวยไม่ยั้ง หลวงพ่อเงินเตชะธัมโม วัดบ้านอ้อจังหวัดนครราชสีมาให้พี่ได้จองกันนะครับผม พระปิดตารวยไม่ยั้ง รุ่นนี้ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท กับหลวงปู่เวิร์น คุเนสโกวัดบุรพาโคกเดือ จังหวัดกาฬสินธุ์หลวงปู่ทั้งสองท่านเมตตาปลุกเสกให้นะผม พระปิดตารวยไม่ยั้ง ปลุกเสกทั้งหมด สามวาระด้วยกันนะครับผม วาระที่หนึ่งปลุกเสกในวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมา ปลุกเสกที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ปลุกเสกในวันที่สิบสามช่วงเช้านะผมวาระที่สองปลุกเสกในวันที่ สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงบ่ายนะผม โดยหลวงปู่เวิร์นคุเนสโกณวัดบุรพาโคกเดือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม แล้วก็ วาระที่สาม ปลุกเสกที่ วัดบ้านอ้อจังหวัดนครราชสีมาก็ปลุกเสกทั้งหมดสามวาระนะพี่นะสำหรับพระปิดตารวยไม่ยั้ง พระปิดตารุ่นนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นพิมพ์ที่ สวยงามแล้วก็น่าเก็บน่าสะสมเป็นอย่างมากแล้วนะครับผมเพราะว่าหลวงปู่มหาศิลากับหลวงปู่เวิร์น ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับผม ถ้าเป็น พระปิดตารวยไม่ยั้งของหลวงปู่มหาศิลา ในปีหกสี่ราคาจะสูงมากแล้วพี่นะ อันนี้เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งหลวงพ่อเงิน วัดบ้านอ้อ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ หลวงปู่เวิร์นกับหลวงปู่มหาศิลา หลวงปู่ทั้งสองท่านก็เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิดจองให้พี่ได้บูชากันนะนะครับพี่นะ เห็นไหมครับพี่นี่ ปลุกเสกวาระที่หนึ่ง ที่ธรรมอุทยานโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหลวงปู่ท่าน เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะผม ในวาระที่หนึ่ง วาระที่สองก็หลวงปู่เวิร์น กุเนสโก ปลุกเสกที่ วัดบุรพาโคกเดือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าพระปิดตารุ่นนี้สวยงามมากนะพี่นะ สำหรับมวลสารพระปิดตารวยไม่ยั้ง ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นมวลสารที่ หาได้ยากนะผมมีหลายชนิด สู่เนื้อผงพุทธคุณ อันเลิศล้ำตามตำราชื่อว่า พระปิดตารวยไม่ยั้งนะนะครับผม ก็จะมีเทพพาลัยว่านใบเตย ว่านจันหอมว่านตะเคียนเจสรบัวหลวง ว่านหมุนว่านร้อยแปด แร่ แร่เกาะล้านแร่เหล็กไหล แร่บางไผ่กระเบื้องโบสถ์หยก จินดามณีชานหมาก ผงธูปและก็ พลอยนิลนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า มวลสารก็เป็นมวลสารที่หาได้ยากมากนะครับผม ที่นำมาจัดสร้างพระปิดตารวยไม่ยั้งนะพี่นะ ที่ผมจะมาเปิดจองให้พี่ได้จองกันนะผมบูชามาหนึ่งลังลุ้น ชุดนี้ไม่ต้องรอนานนะพี่นะตอนนี้ ของก็ กำลังจะเข้ามาครับผมก็คาดว่าน่าจะถึงผมประมาณวัน วันศุกร์ ศุกร์ที่จะถึงนี้ครับผมของ ก็คือวัตถุมงคลจะจากทางศูนย์จองอ่ะจะส่งมาให้ผมถึงผมประมาณวันศุกร์ แล้วก็ผมก็จะ เมื่อผมได้มาผมก็จะมาทำคลิปคะเนื้อติดสติกเกอร์หมายเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อย และก็ วันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไป ผมจะเริ่มจัดส่ง วัตถุมงคลให้พี่สำหรับท่านที่จองไว้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่นะว่าลังลุ้น มีอะไรบ้างครับผม พระปิดตารวยไม่ยั้งจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าลังนะพี่นะ ก็คือ ทางวัดบ้านอ้อจัดสร้างวัตถุมงคล พระปิดตารวยไม่ยั้งขึ้นก็เพื่อ จะได้นำปัจจัย ที่ลูกศิษย์ลูกหาบูชา วัตถุมงคลของทางวัดบางอ้อเพื่อที่ทางวัดจะได้นำ ปัจจัยเหล่านั้นไปพัฒนาวัดและก็ เพื่อปรับปรุงเสนาสนะของทางวัดนะครับผม นี่ก็คือวัตถุประสงค์ของทางวัดที่จะสร้างวัตถุมงคลรุ่น พระปิดตารวยไม่ยั้งขึ้นนะครับผม ในลังลุ้นการันตีมีอะไรบ้างเรามาดูกันพี่นะ รายการที่การันตีในลังลุ้นนะครับผม ก็จะมีตะกรุดทองคำเก้าองค์ แล้วก็ลุ้นออปชั่นปิดทองคำแท้ จีวรเจสาจานสด แช่น้ำมันตะกรุดเงิน ตะกรุดสำริด ฝังเม็ดยาชนวนนะครับผม ก็ต้องบอกเลยแล้วได้เลยว่ารายการลุ้น มีให้ลุ้นกันเยอะแยะมากมายแล้วผม สำหรับ ใน อี พี นี้ผมก็จะมาเปิดจองให้พี่ได้ จองกันเพียงลุ้นละนะพี่นะ เพียงลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีจัดส่งฟรีกันไปเลยครับผม พี่ฟังไม่ผิดนะครับผม ผมเปิดจองเพียงลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรี จองสามลุ้น เจ็ดร้อยจัดส่งฟรีจัดส่งฟรีกันไปเลยครับผม ผมต้องบอกได้เลยว่าราคาที่ผมแจ้งไปเป็นราคาที่ จับต้องได้อย่างสบายและก็ ทรงคุณค่า ทรงพุทธคุณของพระปิตารวยไม่ยั้งนะพี่นะเพราะว่า มีพระเจจิ ทั้งสองท่านร่วมปลุกเสกก็คือหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกให้หนึ่งวาระครับผมแล้วก็ หลวงปู่เวิร์นคุเนสโกวัดบุรพาโคกเดือจังหวัดกาฬสินธุ์ปลุกเสกให้อีกหนึ่งวาระนะครับผม พี่ไปจองรุ่นนี้ไม่รู้จะว่ายังไงนะพี่ สวยงามมากครับผม ตามที่ผมแจ้งไปนะพี่นะ ผมเปิดให้พี่ได้จองกันเพียงรุ่นละ สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีก็คือถ้าพี่เอารุ่นเดียว สองร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีครับผม จองสามรุ่น เจ็ดร้อยจัดส่งฟรีนะครับผม คนที่จองสามรุ่น ก็จะมีส่วนลดอยู่ในนั้นห้าสิบบาทจากทางผมให้ครับผม ก็ต้องบอกเลยแล้วว่าราคา จับต้องได้อย่างสบายแล้วก็สบายกระเป๋านะครับผม มาดูองค์พระปิดตาครับผมสวยงามมากนะพี่นะ สวยงามมากนะครับผมพระปิดตา พระปิดตารวยไม่ยั้ง ถ้าเป็น พิมพ์นี้นะถ้าเป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งของหลวงปู่มหาศิลาปีหกสี่นะพี่นะราคาสูงมากครับผม ถ้าเป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งของหลวงปู่มหาศิลานะครับผม สูงมากแต่อันนี้เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้ง ของหลวงพ่อเงิน วัดบ้านอ้อจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับผม โอเคนะครับพี่ พี่ท่านไหนที่สนใจอยากจะจองนะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะผม สำหรับพระปิดตารุ่นนี้ไม่ต้องรอนานนะพี่นะเพราะว่า พระปลุกเสกในวาระที่สามวันที่ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาครับผมก็คือตอนนี้ ทางศูนย์จองกำลังส่งของมาให้ผมอยู่ ก็ถึงผมก็น่าจะประมาณวันศุกร์ หลังจากที่ผมได้วัตถุมงคลมาแล้วผมก็จะมาทำคลิปคะเนื้อติดสติกเกอร์หมายเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยให้พี่ ที่ที่จองล้นไว้นะผมแล้วก็วันเสาร์ที่ เก้าพฤศจิกายน ผมก็จะเริ่มจัดส่ง วัตถุมงคลที่พี่จองไว้ให้พี่นะ โอเคนะครับพี่นะ ยังไงผมก็ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไปด้วยนะครับ